ผมฝันฝันอยากจะเป็นคนขับรถไฟความเร็วสูง
ทิพย์สนอดี เด็กหนุ่มวัย สิบเก้า ปีจากจังหวัดสระแก้ว กำลังแต่งกายชุดเครื่องแบบนักศึกษา เพื่อออกไปเรียนตามความฝัน
ครับผมผมก็ต้องตื่นเช้าแบบนี้ทุกวันนะครับเพื่อที่จะตื่นขึ้นมาทำกิจวัตรประจำวันในตอนเช้าครับและหลังจากนั้นนะครับผมก็จะต้อง ลงมารอรถ ในเวลาอ่าสักประมาณหกนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับเพื่อที่จะได้เดินทางไปที่ วิทยาลัยเทคนิคชลบุรีนะครับเพื่อที่จะไปเรียนในสาขาเอ่อเทคนิคช่างซ่อมบำรุงและขนส่งทางรางครับก็ เป็นสาขาที่ผมอยากจะเลือกมาเรียนเพราะว่าอยากจะเป็นคนขับรถไฟฟ้าความเร็วสูงครับผม ครับรถก็จะออกเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นประจำทุกวันนะครับเพื่อที่จะมุ่งหน้าตรงไปที่วิทยาลัยเทคนิคชลบุรีนะครับเพื่อที่จะทำกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติในตอนเช้าครับผมเป็นประจำทุกวันครับ
กดลงไปเออนั่น เช็คด้วยนะครับว่ามันลงล็อกหรือเปล่า แบบนี้เราเรียกว่า วอสโลนะครับส่วนอีกแบบหนึ่งเราเรียกว่า แพนดอน
ความฝันของผมนะครับก็คือผมอยากเป็นคนขับรถไฟฟ้าเพราะว่าผมรู้สึกว่า คือผมมาส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นคนที่อยากจะลองท่องท่องเที่ยวนะครับแต่ว่าไปในบรรยากาศของรถไฟอะไรประมาณนี้ครับก็เลยคิดว่าถ้าเราได้เป็นคนขับรถไฟเราก็อาจจะแบบ ได้เที่ยวได้ไปกับผู้โดยสารอะไรเงี้ยแต่เราอยู่ในฐานะคนขับครับแต่ก็ สิ่งที่อยาก ทำครับก็คือเป็นคนขับรถไฟแล้วก็ มองวิวข้างทางที่มันสวยงามอะไรประมาณนี้ครับก็เลยอยากจะ ลองมาทำงานในสายงานรถไฟฟ้าอะไรประมาณนี้ครับ
นะครับ แล้วก็ trip number ของเรา
วิถีชีวิตที่สระแก้วก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งครับก็ใช้ชีวิตตามทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยมีความฝันว่าอยากจะ เติบโตขึ้นมาเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีครับเนื่องจากนะครับที่ผมเลือกที่จะมาเรียนสายอาชีพเนี่ยผมมองว่า สายอาชีพเนี่ยมีงานรองรับ อยู่เป็นจำนวนมากครับเพราะว่าทุกวันนี้ประเทศไทยขับเคลื่อนด้วยเศรษฐกิจแล้วก็มี โรงงานอุตสาหกรรมมากมายนะครับที่จะรองรับนักเรียนสายอาชีพอย่างเราครับผมจึงเลือกที่จะย้ายมาเรียนสายอาชีพครับเพื่อที่จะได้นำเงิน จากการทำงานเนี่ยก็คือเรียนสายอาชีพเพื่อหวัง เงินที่มากครับเพื่อที่จะมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันครับและส่วนหนึ่งก็ส่งให้ครอบครัวด้วยครับเพราะว่าเนื่องจากผมก็ ครอบครัวของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีฐานะยากจนเราจึงต้องหาวิธีทุกอย่างครับเพื่อที่จะนำเงิน จากการทำงานนะครับมาเลี้ยงดูครอบครัวครับรายได้ใช้จ่ายในครอบครัวชีวิตประจำวันก็เนื่องจากวิทยาลัยเทคนิคชลบุรีนะครับเป็น วิทยาลัยที่เปิดสาขา เกี่ยวกับระบบขนส่งทางรางเกี่ยวกับรถไฟประมาณนี้ครับก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะ ทำอยู่แล้วครับแล้วก็ นอกจากนั้นนะครับวิทยาลัยเทคนิคชลบุรีเนี่ยก็ยังตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ EEC ครับซึ่งเป็นเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกครับก็ผมก็เลยคิดว่าในเมื่อมันอยู่ในเขตภาคเขตพัฒนาพิเศษอย่างเงี้ยครับผมคิดว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตลาดแรงงานอะไรก็ มันต้องต้องการเป็นจำนวนมากครับผมก็เลยคิดว่าถ้าเรามาเรียนที่นี่เราก็คงจะมีโอกาสได้ทำงานมากขึ้นหาเงินง่ายขึ้นสภาพเศรษฐกิจก็น่าจะคล่องขึ้นครับ
การจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำเป็นหัวใจสำคัญในการจัดการศึกษาของอาชีวศึกษานะครับเพราะว่าอาชีวศึกษาคือการพัฒนากำลังคนเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของตลาดแรงงาน ยิ่งเรามีโครงการพัฒนาเขตพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ครับ มีการลงทุนมากเท่าไหร่กำลังคนทักษะที่มีทักษะสูงยิ่งขาดแคลน เพราะฉะนั้นสถานศึกษาเองจะต้องปรับตัว ในการปรับหลักสูตรให้สอดคล้อง กับการลงทุนของภาคอุตสาหกรรมตามอุตสาหกรรมเป้าหมายของรัฐบาล
ก็ตอบโจทย์เลยทีเดียวครับเพราะว่าวิชาความรู้เนี่ยก็เป็นวิชาที่ค่อนข้างใหม่สำหรับผมแล้วก็สนุกด้วยครับส่วนวิชาช่างก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ใหม่สำหรับเด็กที่จบมาจากสายสามัญอย่างผมเหมือนกันครับเพราะว่าเราได้ฝึกทำงานครับได้ฝึกความอดทนนะเพราะว่าปกติถ้าเราเรียนสายสามัญเราก็คงนั่งเรียนนั่งเขียนอยู่ในห้องเฉยๆแต่พอเรามาเรียนสายอาชีพมาเรียนที่วิทยาลัยเทคนิคชลบุรีนะครับเราได้ออกมาลองทำงานตากแดดอะไรประมาณนี้ครับก็คือเป็นสิ่งที่ฝึกความอดทนเรา
พอความเร็วได้ปุ๊บเราก็ปรับเป็นเจ็ดสิบ อนุญาตให้ความเร็วเพิ่มขึ้น
สาขาเทคนิคควบคุมและซ่อมบำรุงระบบขนส่งทางรางของวิทยาลัยเทคนิคชลบุรีได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา นอกจากนี้ยังได้รับความไว้วางใจ จาก EEC เอช ดี ซี นะครับในการที่จะเป็น center การผลิตกำลังคนระบบรางของทางด้านอาชีวศึกษา นะครับซึ่งเรามีคณะกรรมการมาร่วมของเราผ่านภาคีเครือข่ายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นกรมรางไม่ว่าจะเป็นสมาคมวิศวกรรมระบบขนส่งทางรางรวมถึงสถานประกอบการชั้นนำโอเปอเรเตอร์ที่เดินรถไฟฟ้ารถไฟความเร็วสูง
ครับก็สำหรับสาขาเทคนิคควบคุมและซ่อมบำรุงระบบขนส่งทางรางของเราเนี่ยนะครับ เราแบ่งออกเป็นสามสาขางานด้วยกันนะครับสาขางานแรกก็คือเราเราจะเน้นเลยก็คือตอนนี้ที่เราเปิดอยู่นะก็คือเรื่องของ track work หรืองานซ่อม เรียกว่าสาขางานซ่อมบำรุง
คราวนี้นะครับ
ทางวิ่งรถไฟนะครับ
สาขานี้คือ
เพราะว่าเรามองว่าสาขานี้เป็นสาขา
เรียกกันง่ายๆก็จะเป็นระบบ
ที่มีความต้องการของตลาดแรงงานค่อนข้างเยอะในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเนื่องจากว่า ตัวโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยก็จะว่าในเรื่องของตัวรางรถไฟนะครับระบบเกี่ยวกับที่เกี่ยวเนื่องกับทางวิ่งรถไฟนะครับ สาขาที่สองครับก็คือสาขาเราเรียกว่าสาขา Signaling นะครับหรือว่า ช่าง ระบบอาณัติสัญญาณและโทรคมนาคมนะครับตรงนี้ ในระบบของการเดินรถนะครับการเดินรถไฟเนี่ยก็คือจะต้องมีเรื่องของระบบอาณัติสัญญาณเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเพราะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ปล่อยขบวนรถเรื่องของการควบคุมการเดินรถต่างๆเนี่ยเราเรียกว่าเป็นระบบเรื่องของ signaling นะครับ ตรงนี้สาขานี้ก็จะเกี่ยวเนื่องมาคือเมื่อมีการ สร้างโครงสร้างพื้นฐานเรื่องของระบบรางวางรางเนี่ยนะครับ ทำทางวิ่งรถไฟก็จะต้องมีการวางเรื่องของระบบอาณัติสัญญาณเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเช่นพวก เหล็กทางกั้นทางข้ามของ รถยนต์ที่จะข้ามทางรถไฟอันเนี้ยก็จะมีการก็จะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของ signaling ทั้งหมดนะครับตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นสาขาที่ที่มีความต้องการตามมานะครับ ในส่วนของสาขาที่สามครับก็เรื่องของสาขาเราเรียกว่าเป็นช่างเทคนิคซ่อมบำรุง ตู้รถไฟนะครับในตู้รถไฟเนี่ยเรามองว่าสาขาเนี้ย ก็จะเป็นสาขาที่มีความต้องการตามมาหลังจากตัวโครงสร้างพื้นฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีการเดินรถและนะครับขณะที่มีการเดินรถก็จะมีการ เราเริ่มมีการ พี เอ็ม หรือการซ่อมบำรุงรายวันนะครับประจำวันเนี่ยต้องมีการซ่อมบำรุงนะครับนอกจากนี้ก็จะมีการซ่อมบำรุงประจำเดือนประจำวงรอบนะครับมีการโอเวอร์ฮอนเมื่อวิ่งครบ จำนวนกิโลที่ตามที่สเปคของรถไฟแต่ละรุ่นกำหนดอย่างเช่นหนึ่งแสนกิโลจะต้องทำอะไรบ้างนะครับหนึ่งล้านกิโลเนี่ยจะต้องโอเวอร์ฮอนอะไรบ้างประมาณนี้ครับก็เป็นสาขางานที่สามสาขางานที่เราเปิดเพื่อรองรับความต้องการของตลาดแรงงานตรงนี้นะครับ
我的地，เพื่อนของฉัน เพื่อนของ他的手开始。好，写出来。那我我们来看这个。
ภาษาจีนนะครับก็มีความสำคัญมากนะครับเนื่องจาก รถไฟที่นำเข้ามาจากจีนครับก็มีคนจีน เข้ามาทำงานที่ประเทศไทยเยอะแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับรถไฟครับเราจึงต้องเรียนรู้ภาษาจีนเพื่อที่จะได้ไปสื่อสารกับคนจีนที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศัพท์ช่างหรือ การทำงานร่วมกันครับก็ต้องใช้ภาษาจีนเพื่อสื่อสารกับเขาครับผม
จริงๆเรียนสี่ด้านหมดนะครับก็คือฟังพูดอ่านเขียนแต่ว่าฟังจะมากกว่าพูดพูดจะมากกว่าอ่านอ่านจะมากกว่าเขียนครับ เพราะว่าการสอบระดับก็มีฟังพูดอ่านเขียนสี่ระดับครับ เรียนสี่อย่างนี้เป็นหลักครับแต่ หลักๆที่สุดก็คือฟังกับพูดครับตอนเริ่มต้นแรกๆเราจะเรียนเน้นชีวิตประจำวันก่อนให้ชีวิตประจำวันพอไม่พื้นฐานสำคัญแล้วเราก็ไปเน้นตรงทางวิชาเฉพาะระบบขนส่งทางรางครับคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องครับตามโครงการที่วางแผนไว้ก็คือนักเรียนเข้ามาเรียนที่นี่หนึ่งปีการศึกษาที่ไทยครับ แล้วก็ปีที่สองก็ไปเรียนที่ประเทศจีนครับ เรียนเสร็จแล้วก็กลับมาทำงานที่ไทยหนึ่งปีครับก็ได้ทวีวุฒิสองวุฒิครับ การอาชีวศึกษาจุดสำคัญที่สุดก็คือส่งนักเรียนไปทำงานมีงานทำทีนี้เศรษฐกิจจีนตัวนี้ยังมี เนียว่าจะสูงขึ้นแล้วก็มีการค้าขายทั่วโลกพูดง่ายๆก็คือ ตัวนี้ประเทศไทยเรียนภาษาจีนเพราะว่าอยากให้จีนกับไทยสองประเทศนี้ช่วยกันพัฒนาเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลักครับ แต่เศรษฐกิจต้องมีคนต้องมีบุคคลเป็นปัจจัยสำคัญครับเราต้องพัฒนาคนเพื่อไปสู่สังคมพัฒนาเศรษฐกิจครับ ที่คนจีนรับลงทุนมาประเทศไทยมีสองอย่างนะครับอย่างแรกก็คือภายใต้นโยบายของสีจิ้นผิงก็คือ หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง One Belt One Road เพราะว่าแนวคิดของสีจิ้นผิงก็คือทั่วโลกนะครับไม่ใช่ต่างประเทศต่างประเทศปิดกั้นกันครับควรจะเรียกว่าหมู่บ้านเดียวกันก็ได้ก็ควรจะเชื่อมต่อกันหมดเพื่อแลกเปลี่ยนและก็แชร์ทรัพยากรกัน อย่างอย่างที่หนึ่งคือภายใต้ของสีจิ้นผิงวันเปียววันโลครับ
ข้อได้เปรียบของเด็กนักศึกษาเราก็คือว่าเด็กเราเป็นช่างนะครับเรียนช่างก็จะรู้ทางด้านวิศวกรรมรู้ทางด้านช่าง แล้วก็พอรู้ศัพท์ภาษาจีนทางด้านช่างนะครับ เมื่อไปอยู่ต้องยอมรับว่าเด็กตอนนี้ ผู้ประกอบการจีนนะครับก็คือนักลงทุนจีนเนี่ยเข้ามาเปิดโรงงานในบ้านเราเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องการ ล่ามที่สามารถจะสื่อสารภาษาจีนแล้วก็รู้ทางด้านวิศวกรรมรู้ทางด้านช่างเนี่ยก็ค่อนข้างจำนวนเยอะเพราะฉะนั้นเด็กเรากลุ่มหนึ่งก็จะไปทำงานอยู่กับบริษัทพวกนี้นะครับ
แน่นอนครับเราเป็นเป็นแรงงานคุณภาพอยู่แล้วนะครับที่ที่ว่าผู้ลงทุนจากต่างประเทศเนี่ยสนใจประเทศเราก็เพราะว่าเราคุยง่ายนะครับทำงานดีนะครับเราต้องพัฒนาพวกด้านการสื่อสารเรื่องภาษาอังกฤษเรื่องการทำงานให้มันมีระเบียบวินัยให้มันเท่าเทียมกับที่อื่นนะครับ
สิ่งสำคัญที่จะทำให้ความฝันของนักศึกษามีโอกาสเป็นจริงมากขึ้น คือการที่ทางวิทยาลัยเทคนิคชลบุรีได้ทำความร่วมมือกับภาคเอกชนในการส่งนักศึกษาไปฝึกงานยังสถานประกอบการจริงเพื่อมีทักษะตรงตามความต้องการของภาคอุตสาหกรรม
ก็เรามี เอ็ม โอ ยู กับสถานประกอบการชั้นนำไม่ว่าจะเป็นสถานประกอบการที่วางระบบโครงสร้างพื้นฐานของตัวรถไฟนะครับรวมถึง สถานประกอบการที่เป็นโอเปเรตหรือสถานประกอบการที่บริหารจัดการเรื่องการเดินรถนะครับต้องมีการซ่อมบำรุงรถรายวันเนี่ยนะครับเราก็มีส่งนักศึกษาไปฝึกงานในส่วนนี้ด้วยก็เราให้นักศึกษาเลือกตามความชอบนะครับว่านักศึกษาเมื่อ เรียนจบแล้วเนี่ยอยากจะไปทำงานกับอยู่ในส่วนไหนนะครับถ้าต้องการไปอยู่ในส่วนของ โครงสร้างพื้นฐานเรื่องของการวางรางการติดตั้งระบบอาณัติสัญญาณอันนี้ก็ต้องไปอยู่กับบริษัทที่เป็น ผู้ประกอบการที่รับวางโครงสร้างนะครับพื้นฐานตรงนี้นะครับแต่ถ้าต้องการไปอยู่เรื่องของ ซ่อมบำรุงก็ต้องไปอยู่กับบริษัทที่ ทำเรื่องของการ maintenance เรื่องของการ บริหารจัดการการเดินรถพวกนี้นะครับ
ต้องย้ำอย่างนี้เลยครับว่าการจัดการศึกษาร่วมกับสถานประกอบการ ถือว่าเขามาร่วมรับผิดชอบกับเราในการผลิตกำลังคนให้ตรงกับความต้องการ เพราะฉะนั้นภายใต้โครงการส่วนใหญ่เราจะร่วมมือกันเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วพร้อมรับเข้าไปทำงาน นะครับแม้กระทั่งปัจจุบันเองเด็กศึกษาเด็กนักศึกษาที่ไปฝึกงานเนี่ย ก็เป็นที่ความต้องการของตลาดแรงงานแล้วครับเพราะว่าเด็กของเราเน้นเรื่องของวินัยเด่นเน้นวิชาการที่สำคัญการได้รับการสนับสนุนเครื่องไม้เครื่องมือที่สำคัญ และสอดคล้องกับโลกอุตสาหกรรมที่เปลี่ยนไป เทคนิคชลบุรีได้รับเครื่องมืออย่างเช่นห้องจำลองการขับรถไฟเนี่ยจะเป็นหัวรถไฟความเร็วสูง ที่ใกล้เคียงกับรถที่จะนำมาวิ่งจริงเลย ในโครงการเชื่อมต่อสามสนามบินครับ
เราทำเรื่องการพัฒนาบุคลากรมาตั้งแต่อยู่ในสมาคมแล้วนะครับตอนหลังเรามารับงานตรงนี้เราก็เห็นความสำคัญในการพัฒนาบุคลากร ที่ที่มีความจำเป็นแล้วก็ส่วนระบบของเราเนี่ยเป็นระบบเป็นส่วนหนึ่งของระบบรางเพราะนั้นเราต้องเอาพัฒนาบุคลากรเพื่อที่จะนำมาใช้ในโครงการของเราครับ น้องที่มาฝึกงานเนี่ยเราให้เรียนหมดเลยนะครับเราเรียนทั้งตั้งแต่ระบบงานก่อสร้างระบบเอกสารนะครับระบบคุณภาพต่างๆนะครับแล้วก็ระบบ เทคโนโลยีทั้งหมดเลยเราให้เรียนทั้งหมดเลยครับ แล้วก็ให้ฝึกงานทำงานจริงปฏิบัติงานจริงนะครับมีการเข็นรถซ่อมรถของจริงเลย
และสิ่งที่ทำให้ทิพย์เห็นถึงโอกาสของการมีงานทำมีรายได้ที่ดีเพื่อเลี้ยงครอบครัวคือการเดินหน้าของโครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ที่จะมีโครงสร้างพื้นฐานเกิดขึ้นในพื้นที่ชลบุรีระยองและฉะเชิงเทราโดยเฉพาะรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินแบบไร้รอยต่อ
มันเป็นโอกาสมากครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับประเทศไทยกำลังสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมสนามบินสามที่ครับก็สุวรรณภูมิ ดอนเมืองแล้วก็อู่ตะเภาครับ และสาเหตุที่ผมคิดว่าผมจะได้งานแน่ๆเลยก็เพราะว่าในเมื่อมันมีการสร้างครับเขาก็ต้องการบุคลากรหรือไม่ก็แรงงานเข้าไปทำให้โครงการนี้มันสำเร็จลุล่วงครับผม
โครงการที่เราทำอยู่เนี่ยนะครับของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนา EEC นะครับเพื่อเชื่อมโยงไปด้าน ระเบียงด้านตะวันออกนะครับก็ เราก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่เป็นเป็นช่วยนะครับในนโยบายภาครัฐให้เกิดการขับเคลื่อนนะครับขับเคลื่อนกำลังพลกับเลื่อนแรงงานกับเคลื่อนเศรษฐกิจไปได้นะครับโครงการ EEC เป็นโครงการที่ผมคิดว่าเป็นประโยชน์มากนะครับ EEC เป็นโครงการใหม่ที่รัฐบาลพยายามจะสร้างขึ้นมาเพราะนั้น EEC พอ EEC เกิดได้งานตำแหน่งงานก็ว่างมากขึ้นนะครับคนก็ต้องมีการทำงานมากขึ้นอยู่แล้วนะครับเพราะนั้น EEC ก็เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนประเทศอยู่แล้วครับผม
ครับก็ต้องบอกว่าเป็นโอกาสที่ดีครับเพราะว่าตอนนี้อย่าลืมว่า นักลงทุนที่มาลงทุนเนี่ยนะครับก็ต้องการช่างฝีมือเราเรียกว่าช่างฝีมือนะครับรวมช่างถึงช่างเทคนิคเนี่ยนะครับจำนวนมากทีเดียวนะครับเพื่อที่จะไป เซิร์ฟกับสถานประกอบการเขานะครับเข้าไปร่วมทำงานกับเขานะครับ
เมื่อเศรษฐกิจดี นะครับคุณภาพชีวิตก็ดีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานต่างๆดี ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของเทคโนโลยี Digital เราจะเห็นว่าทุกวันนี้แม้กระทั่งตัวเราเองพอเราถ้ามี ห้าจี เราจะเห็นเรื่อง Smart Watch รวมถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆจะมีการพัฒนาที่เกิดขึ้น บ้านที่อยู่อาศัยก็จะเป็นเรื่องของ Smart City Smart House ที่มี เทคโนโลยีทางด้าน ไอ โอ ที เข้ามา เพราะฉะนั้นไม่ใช่มิติเพียงแค่โลกของอุตสาหกรรมที่เปลี่ยนไปคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยเฉพาะการลงทุนทางด้านอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ จะเน้นเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนเพราะฉะนั้นช่วยคลายความกังวลใจจาก ชุมชนรวมถึงสังคมโดยรวมแม้กระทั่งภาคการเกษตรนะครับเราสามารถเอาเทคโนโลยีเหล่านี้ adapt ไปใช้ในเรื่องของ Smart Farmer รวมถึงการดูแลพี่น้องประชาชนในมิติอื่นๆด้วยครับ
นี่คือโอกาสของทิพย์สนอดีที่ฝันอยากเป็นคนขับรถไฟความเร็วสูง เป็นโอกาสที่มาพร้อมกับโครงการ EEC และเป็นโอกาสของใครอีกหลายคนที่มีสิทธิ์ฝันถึงอนาคตที่ดีขึ้น เมื่อโครงการ EEC เริ่มเดินหน้า สิ่งสำคัญคือการเดินตามความฝันในวันนี้ที่ต้องมุ่งมั่นตั้งใจเหมือนกับทิพย์สนอดี
อี ซี ครับผมรู้จักจากการที่มีผอนะครับมาให้ความรู้หน้าชั้นเรียนครับแล้วก็พูดถึงเกี่ยวกับ อี ซี ว่ามันคืออะไรครับแต่ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจก็เลยไปศึกษาเพิ่มเติมจาก เว็บไซต์ต่างๆครับก็เลยพอจะรู้ว่า อี ซี เนี่ยก็คือเขตพื้นที่พัฒนาพิเศษนะครับก็ไม่ได้พัฒนาแค่ธุรกิจครับก็ยังจะเป็นด้านการท่องเที่ยวโรงเรียน แล้วก็อะไรต่างๆครับที่มันจะทำให้ คน มีรายได้ดีมากขึ้นครับผม ครับผมต้องขอขอบคุณภาครัฐนะครับที่เดินหน้าโครงการ อี ซี ครับและต้องขอขอบคุณวิทยาลัยเทคนิคชลบุรีนะครับที่พัฒนานักศึกษาอย่างพวกผมนะครับให้ตอบโจทย์เขตพื้นที่พัฒนาพิเศษหรือ อี ซี ซี นะครับ ผมมั่นใจนะครับว่าถ้าจบไปแล้วจะทำให้ผมมีงานทำอย่างแน่นอนและทำให้มีชีวิตที่ดีขึ้นในเขตพื้นที่ อี อี ซี ครับ